สวัสดีครับ พบกับผมชัยฅนชอบถัก สำหรับคลิปนี้จะเป็นการถัก ด้วยเชือก สิบสอง เส้น สาม สี ผมจะใช้เชือกเบอร์สอง ให้มันมีขนาดใหญ่นิดนึง สร้อยเส้นนี้จะเป็นการผสมลายระหว่างการถักลายซ้ายและลายขวา ให้มาเป็นเส้นสร้อยเส้นเดียวกัน วัสดุอุปกรณ์ก็เหมือนอย่างในคลิปวิดีโอเลยนะครับ ก่อนอื่นให้เราตัดเส้นเชือก สีเทาควันบุหรี่จำนวนสี่เส้นให้มีความยาวอยู่ที่เส้นละสี่สิบนิ้ว สีแทนสี่เส้นให้มีความยาวอยู่ที่เส้นละ สามสิบนิ้ว แล้วก็ สีน้ำตาลแก่นะครับ ให้มีความยาวอยู่ที่เส้นละ สี่สิบนิ้วจำนวนสี่เส้นเหมือนกัน ถัดมาต่อจากนั้นเราก็รวบปลายเชือกมาไว้ด้านหนึ่ง แล้วก็หา เศษเชือก มาผูกไว้ตรงปลายเชือกที่เรารวบไว้ ผูกเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ผูกให้แน่นๆ ผูกไปกี่ปมก็ได้ แล้วแต่ ความพึงพอใจของเราว่า จะให้มันแน่นขนาดไหนนะครับ ผมก็จะผูกไปในลักษณะแบบนี้สัก สามสี่ ปม เพื่อไม่ให้ตัวเชือกมันดิ้นเวลาเราถักนะครับ เมื่อเราผูกปมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนั้นเราก็เอาไปเสียบในแผ่นคูมิดิสของเรา เพื่อทำการ จัดเรียงสีเส้นเชือกต่อไป เราจะเริ่มจากสีแทน สอดไว้ตรงปุ่มด้านบนสีแดง สองเส้น ด้านล่างอีกสองเส้นในลักษณะแบบนี้ ตึ๊บ ดึงเชือกให้มันมาอยู่ตรงจุดศูนย์กลางนะครับ มันจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ ถัดจากนั้น เราก็จะ จัดระเบียบเส้นเชือก สีน้ำตาลกับสีควันบุหรี่นะครับ สลับกันไปแบบนี้นะครับ น้ำตาล ควันบุหรี่ แล้วก็ น้ำตาลควันบุหรี่ในลักษณะด้านบนลักษณะแบบนี้นะครับ ถัดจากนั้นด้านล่างเราก็สลับมาเป็น ควันบุหรี่ น้ำตาล แล้วก็ควันบุหรี่ แล้วก็น้ำตาลในลักษณะแบบนี้ เราก็จัดระเบียบเส้นเชือก ดึงเส้นเชือกให้มันมาอยู่ตรงจุดศูนย์กลางนะครับ ไล่จัดไปในลักษณะแบบนี้ ให้เส้นเชือกมันตึงๆ ต่อจากนั้นให้เราเก็บ ปลายเชือกทั้งหมด จำนวนสิบสองเส้น พันกับตัวหนีบของเราไว้ หนีบ เชือกทั้งหมดไว้ระดับเชือกก็จะอยู่ ประมาณนี้นะครับ ตรงจุดศูนย์กลางเราก็หาอะไรมาถ่วงไว้ เพื่อไม่ให้เส้นเชือกมัน หย่อนตัว ถัดจากนั้นมานะครับเราก็จะมาเริ่มถักกันเลย วิธีการถักผม จะถักไปทาง ด้านขวามือก่อนหรือว่าตามเข็มนาฬิกาโดยจะเริ่มต้นจาก เส้นสีเหลืองแทน โดยใช้มือขวาจับมือซ้ายเป็นตัวถักดึงเส้นสีเหลืองสีแทนนะครับลงมาตึ๊บในลักษณะแบบนี้ เส้นล่างขึ้นไปตึ๊บในลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นถัดจากนั้นก็เป็นสีน้ำตาล ด้านบนลงมา ตึ๊บ สีน้ำตาลด้านล่างขึ้นไป ขึ้นไปอยู่ในลักษณะแบบนี้ตึ๊บ หมุนมานะครับ หมุนมาทางด้านขวาจากนั้นมาก็เป็นสีเหลืองแทนดึงลงมาตึ๊บ จากนั้นมาก็ดึงเส้นล่างขึ้นไป หมุนไปอีก สีมันก็จะจะสลับไปเป็นสี ควันบุหรี่นะครับด้านบนด้านล่างในลักษณะแบบนี้นะครับดึงเชือก แล้วก็หมุนหมุนแล้วก็จะเป็น กลับมาที่สีแทนเหมือนเดิมนะครับทั้งด้านบนและด้านล่าง เราก็ถักในลักษณะแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ให้ได้ตามจำนวนความยาวที่เราต้องการสำหรับสร้อยเส้นนี้มันจะเป็นการถักสลับนะครับ การถักสลับให้เป็นสร้อยในเส้นเดียวกันคือว่าเราไม่ต้องล้อมลาย เหมือนเราล้อมลายให้เส้นเชือกมันโตแล้วเราก็ลดจำนวนเชือกลง เราก็ถักไปเรื่อยๆนะครับ ถักให้ได้ความยาวอยู่ที่ สองเซนครึ่งหรือว่ายี่สิบห้ามิลนะครับ เมื่อเราถักไปได้สักระยะหนึ่งเราก็มาทำการวัดกันผมจะใช้เวอร์เนียเป็นตัวช่วยวัดนะครับ เป็นอุปกรณ์เก่าๆผมที่ผม เคยมีแล้วก็ผมเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ ถ้าท่านไม่มีอุปกรณ์ในลักษณะแบบนี้นะครับก็อาจจะใช้ สายวัดตัวแล้วก็ ทำการวัดได้นะครับ ในลักษณะแบบนี้ก็จะวัดได้อยู่ที่ความยาวอยู่ที่สองเซนครึ่งหรือว่ายี่สิบห้ามิล จากนั้นเราก็ จะกลับถักไปทางด้านซ้ายมือ มือซ้ายจับมือขวาเป็นตัวถักดึงเชือกสีเหลืองแทนด้านบนลงมา เชือกสีเหลืองแทนด้านล่างขึ้นไปหมุนมาทางด้านซ้ายมือ ถัดมาก็เป็นสีควันบุหรี่ลงมา สีควันบุหรี่ขึ้นไปตึ๊บ แล้วเราก็หมุนไปอีกทางด้านซ้ายมือ ดึงเชือก สีแทนลงมา สีแทนด้านล่างขึ้นไป หมุนทางทางด้านซ้ายมือนะครับ จากนั้นก็เชือกมันก็จะเปลี่ยนสลับสีเป็นเชือกสีน้ำตาล ถัดลงมาก็จะเป็น สีแทน ด้านบนด้านล่างนะครับ ในลักษณะแบบนี้เราก็ถักไปเรื่อยๆ ให้ได้ตามจำนวนความยาวที่เราต้องการ คือสองเซนครึ่งนะครับ หมุนไปอีก ทางด้านซ้ายมือเราก็ถักไปเรื่อยๆนะครับ ตึ๊บ สังเกตนะครับ จะเป็นการถักสองลายเข้าด้วยกันลายซ้ายและลายขวา เพื่อให้เป็นสร้อยเส้นเดียวกัน เมื่อเราถักไปสักระยะหนึ่งแล้ว เรามาวัดกันว่าที่เราถักไปแล้วจะได้ความยาวพอดีไหม ได้ความยาวพอดีนะครับ คือ สองเซนครึ่ง จากนั้นมาเราก็ จะเปลี่ยนมาถักหรือว่าสลับ ถักสลับไปทางด้านขวา ใช้มือซ้ายเป็นตัวถัก เริ่มต้นตรงจุดเส้นสีเหลือง แล้วก็ ถัดมาก็จะเป็นเส้นสีน้ำตาล ลักษณะแบบนี้นะครับ วนกลับมาก็เป็นเส้นสีเหลืองเหมือนเดิม หมุนขวาไปอีก มันก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ สลับกันไปสลับกันมา หมุนถักไปทางด้านขวาเรื่อยๆ ถักให้ได้ตามจำนวนความยาวที่เราต้องการ นั่นก็คือ สองเซนครึ่ง ถักไปอีกนะครับ ตึ๊บ ตึ๊บ เมื่อเราถักได้ตามจำนวนความยาวที่เราต้องการแล้วคือสองเซนครึ่ง ต่อจากนั้นเราก็จะมาทำการ ถอนเชือกจากเส้นเชือกสิบสองเส้นเหลือแปดเส้น โดยจะพัก เส้นสีแทนด้านบนและด้านล่างไว้ ดึง เส้นสีน้ำตาลมาแทนที่ ของเส้นสีเหลืองนะครับ ด้านล่างในลักษณะแบบนี้ อีกฝั่งหนึ่งฝั่งซ้ายมือ เราก็จะดึง เชือกสีควันบุหรี่ มาไว้แทนตรง จุดเดิมของเส้นเชือก ทางด้านบนนะครับ เราก็ดึง เชือกสีเหลืองลงมาตึ๊บ ฝั่งขวามือขึ้นไปตึ๊บในลักษณะแบบนี้คือเชือก สีควันบุหรี่ฝั่งซ้ายมือลงมา ฝั่ง สีน้ำตาล ไปแทนที่นะครับในลักษณะแบบนี้จากนั้นเราก็จัดระเบียบเส้นเชือก ทางด้านซ้ายและด้านขวา ให้ออกมาเป็นลักษณะเป็นคู่ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อจากนั้นเราก็จะเริ่มทำการถักไปทางด้าน ขวามือนะครับ จะเป็นการถักทอนเส้นเชือกให้มันมีจำนวนน้อยลงไป จากนั้นมามือขวาจับมือซ้ายเป็นตัวถัก ดึงเส้นเชือกด้านบนลงมาคือสีดำ ด้านล่างก็สีดำขึ้นไป จากนั้นมาก็จะเป็นสีดำนะครับลงมาตึ๊บ สีดำด้านล่างขึ้นไป ตึ๊บ หมุนกลับมาเชือกมันก็จะเปลี่ยนสีไปนะครับ ก็จะสลับมาเป็นเชือกสี ควันบุหรี่ ลงมา ควันบุหรี่ด้านล่างขึ้นไปหมุนไปอีก ก็จะเป็นควันบุหรี่ แล้วก็ควันบุหรี่ในลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นมาก็จะเป็นสีน้ำตาล สีน้ำตาล หมุน ถักไป เรื่อยๆให้ได้ตามจำนวนความยาวที่เราต้องการ มาชมเทคนิควิธีการถักกันนิดนึงนะครับทำความเข้าใจ เวลาเราถัก เส้นเชือกสิบสองเส้นผ่านไปเรียบร้อยแล้วก่อนที่เราจะทอนเชือก เราก็ดึงเส้นเชือกให้มันมีความตึง แล้วมันเส้นเชือกที่เราถักมันจะมีความแน่น ยืดออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อเราถัก ทอนเสร็จเรียบร้อยจากสิบสองเส้น กลายเป็นแปดเส้นก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ถักไปด้วยดึงไปด้วยนะครับ เส้นเชือกมันจะมีความยาวพอดีตามที่เราต้องการ สำหรับการถักแบบนี้ผมจะถักเป็นสองฝั่ง จะใช้ ฝั่งเส้นละ สิบสองนิ้วโดยความยาวจะประมาณสิบสองนิ้วนะครับ มาดู สร้อยที่ผมถักอีกเส้นหนึ่งนะครับ อีกเป็นลายที่สอง ผมจะเริ่มต้น ด้วยการถัก ไปทางด้าน ซ้ายมือก่อน คือหมุนแผ่นดิสไปทางด้านซ้ายมือ นี่คือลายที่สองที่ผมยังไม่ได้ทำการยืดลาย เราจะมาทำการยืดลายกันนะครับ ยืดลายก็ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ดึงเส้นเชือกให้มันตึงๆ ดึงจัดระเบียบเส้นเชือก ดึง ใช้มือทั้งสองข้างดึงเป็นลักษณะแบบนี้ ดึงแล้วเส้นเชือกมันจะยืดตัวออกมา ดึงให้แน่นๆเลยนะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งที่เราทำการถัก เส้นเชือกมันก็จะสลับลายกันออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ ในคลิปต่อไปนะครับผม จะมีวิธีการ ทำการต่อเส้นสร้อยและทำหัวห่วงต่อไป มาดูความยาวของเส้นสร้อยที่เราทำการยืดแล้วก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ สิบสอง นิ้วตามที่เราต้องการ มาดูลักษณะ ของลาย ที่สองนะครับผมจะเริ่มต้นจากการถักทางด้าน ซ้ายมือก่อน ถักไปทางด้านซ้ายมือ ลายที่หนึ่ง ลายที่สอง ก็จะถักมาทางด้านขวามือ ลายที่สาม ก็จะถักมาทางด้านซ้ายมือ จากนั้น ก็กลับมาทางด้านขวามืออีกทีให้มีความยาวโดยรวม สิบสอง นิ้ว เมื่อเราถักทั้งสองเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลักษณะของ ลายเส้นสร้อยจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นลายลักษณะแบบลาย สลับ เกลียวซ้ายและเกลียวขวา นะครับดูที่เราถักแต่ละเส้นลักษณะของลายก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เป็นริ้วๆ มาดูอีกเส้นหนึ่งนะครับ ลายมันก็จะกลับกันไป จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ ก็ง่ายๆครับสำหรับวิธีการถักเชือกลายนี้ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจในแผ่นคูมิดิส หรือว่าต้องการจะสนับสนุนช่องของชัยคนชอบถัก ก็ทัก ที่ลิงก์ ไอ ดี ไลน์ ใต้คลิปคำบรรยายนี้ หรือว่าท่านต้องการที่จะศึกษา วิธีการถักเชือกไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน ก็ผมจะขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ให้ด้วยนะครับ สำหรับการติดต่อทางไลน์กับผมโดยตรง ก็ง่ายๆครับสำหรับลายนี้ เดี๋ยวมาดูในคลิปหน้าผมจะมีวิธีการใด มาทำห่วง หัวสร้อย แล้วก็วิธีการต่อเส้นสร้อยกัน ก็ง่ายๆครับสำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจขอขอบคุณทุกการติดตามสำหรับท่านใดที่เข้ามาดูมาชมแล้วยังไม่ได้กดติดตามกรุณากดติดตามด้วยนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ชัยคนชอบถัก สำหรับคลิปนี้ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมลืมไปอย่างหนึ่งครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ